เพื่อนๆครับพี่กบมาที่สวนของพี่ป๊อปนะอยู่ที่เขตพื้นที่ตรงนี้อยู่บ้านค่ายนะครับ เขตติดต่อใกล้ๆกับวังจันทร์อำเภอ ในจังหวัดระยองนะครับ ก็ พี่ป๊อปเนี่ยก็ได้ใช้แนวทางที่พี่กบแนะนำก็คือหันมาใช้ แอปซ่าซอยพลัสแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวนิวทริแพลนนะก็สลับใช้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น 48 18 สะสมอาหารแคลเซียมบอรอน แล้วก็ AG นะฮะเมื่อวานก็ฉีด AG เห็นบอกว่าฉีดไปนะ เมื่อวานตอนนี้ใบก็ ดีมากเลย ทุเรียนก็กำลังดอกกำลังมานะแล้วมี2รุ่นนะครับ เดี๋ยวพี่กบพาเพื่อนๆดูว่า เป็นยังไงนะ ใบสวยมากนะครับ อ่ะนี่ฮะ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นพวงมณีนะครับเพื่อนๆพวงมณี นี่ ก็จะมีดอกแดงนะฮะแต่มันก็พูดถึงมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ มีแดงบ้างนะครับ มันก็คงเป็นกระบวนการธรรมชาตินะฮะทุเรียนเราไม่ได้เอาเยอะมากขนาดนั้นนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ นู่นไปทางนู้นนะครับ ก็ใช้ 48 18 นะฮะเป็นตัวสะสมอาหาร กระตุ้น เรียกว่ากระบวนการทำดอกนะครับ เอาดอกนะแล้วก็แคลเซียมโบรอน ของนิวทริแพลนนะครับ แล้วก็ใช้ AG นะฮะ กับแอปซ่า แล้วก็ทางดินก็ใช้ซอยพลัสแอปซ่านะครับ ก็ตามกระบวนการแนวทางที่เฮตีนะฮะแนะนำนะพี่กบแนะนำไว้นะครับ ดูเพื่อนข้างบน โอ้ ดอกมาดีตอนนี้ นะครับ อันนี้รุ่น น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับโอ้แต่จริงๆแล้วเขาตีรุ่นแรกจริงๆนะเขาตีออกแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ปลายยอดนะครับเขาตีออกหมดเลย อันนี้เขาตีออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอารุ่นนี้ไว้นะ อาทิตย์ที่แล้วพี่กบก็มารอบหนึ่งแล้ว นี่ฮะ นี่อ่ะทางนี้ นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะมาเนี่ยไว้เป็นพวงได้นะแบบนี้ กิ่งเขาใหญ่ดีนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆพี่กบไม่ค่อยได้ออกชมสวนเท่าไหร่ แต่ว่าก็เห็นว่าทุกคน ที่หันมาใช้แนวทางพี่กบเนี่ย ก็มีดอกกัน แทบทุกแปลงแล้วนะครับ เนี่ยก็มากันแบบนี้แล้ว นะครับ อยู่ในรุ่นมะเขือพวงเล็กนะครับ ตอนนี้พี่กบก็ หันมาใช้ผลิตภัณฑ์นิวทริแพลนของบริษัทแอมเวย์นะ พี่กบก็หันมาใช้แล้วก็ ตอนนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์ทุกอย่างเลยในชีวิตประจำวัน นะก็ถือว่าเป็นการหันมาใช้ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนาะพี่กบเองก็ เห็น ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยนะครับ ก็เลยหันมาใช้ ทุกตัวเลย นะ ก็ นอกจากพืชนะครับอาหารพืชหรือปุ๋ยนะฮะกับต้นไม้แล้วพี่กบก็หันมาดูแล สุขภาพตัวเองด้วยนะครับอาหารคนนะครับก็ ของเอ็มเอเขาก็มีผลิตภัณฑ์เรื่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ พี่กบก็หันมาดูแลเพราะว่าตอนนี้ เนาะพูดถึง ผมเองเนี่ยอายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะปีนี้ก็ นะฮะ58แล้วนะครับพี่กบอายุ58แล้วแล้วก็เลย แบบมีความรู้สึกว่าอายุขนาดนี้ เรี่ยวแรงเราเริ่ม ลดน้อยถอยลงนะครับเพื่อนๆ ก็ คิดว่าถ้าเราไม่หันมาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย นะ เราก็ไม่รู้จะ คือเราก็อยากจะมีชีวิตอย่างมีความสุขนะถ้าสุขภาพเราแข็งแรงเราก็มีความสุข นะต้นไม้เหมือนกันถ้าต้นไม้แข็งแรงเขาก็ไม่ป่วยใช่ไหมฮะถ้าต้นไม้ป่วยเขาก็โอกาสอายุสั้นนะครับต้นไม้ก็จะอายุสั้นอายุไม่ยืนคนก็เหมือนกันนะครับ ถ้า นะครับสุขภาพของเราไม่ดีนะครับ นะเราก็จะแน่นอนนะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันการใช้ชีวิต ด้วยนะครับต้นไม้กับคนเหมือนกันเลยนะเพื่อนครับ พอได้มาศึกษาแล้วปรากฏว่าเอ้ย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต่างกันเลยเราดีต้นไม้เราดูแลต้นไม้ นะ ดีแค่ไหนก็ตามนะครับแต่อย่าลืมดูแลเจ้าของต้นไม้ด้วยมันจะมีความหมาย อะไรถ้าหากว่าเจ้าของต้นไม้ มีปัญหานะสุขภาพแย่อันนี้พี่กบก็เลยคิดว่านะเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาคุยละ นะพี่กบค่อยๆสื่อสารเรื่องเหล่านี้ครับเพราะผมเห็นนะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงฮะเจ้าของสวน มัน จะมีค่ามากเลยนะถ้าสวนแปลงนี้เจ้าของยังแข็งแรงอยู่ นะครับ นะฮะ เจ้าของสวนยังแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเจ้าของสวน ป่วยต้นไม้แข็งแรงแค่ไหนก็ไม่มีความหมายอันนี้ผมพูดจริงๆนะเพื่อนครับ เนี่ยพาดูต้นไม้ไปด้วยพาดูทุเรียนไปด้วยนะครับผมก็เลยหัน นะตอนหลังนี้ก็คือให้ความสำคัญเรื่องการดูแลสุขภาพ เหมือนการดูแลสุขภาพทุเรียนเหมือนกัน เราก็ไม่อยากให้ทุเรียนเราป่วยใช่ไหม นะ นะครับ ถ้าทุเรียนเราแข็งแรงดีนะก็ได้รับผลผลิต ยาวนานนะครับ การลงทุนก็น้อยนะถ้าต้นไม้เราแข็งแรงเนี่ยการ ต้องมาแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆน้อยครับไม่ต้องใช้อะไรมากมายแต่ถ้าต้นไม้เราป่วยนะ โอ้โหบางทีเราต้องใช้เงินรักษาเขาเยอะเยอะมาก บางครั้งเนี่ยเรา บางทีไม่คุ้มเลยนะครับได้ผลผลิตมาบางทีก็แทบจะไม่คุ้มเลยเพราะว่าเราต้องไปซ่อมก็ดีต้องไป รักษาบางทีโอ้โหถ้าเราไม่เข้าใจนะ เราใช้ยาอะไรก็ไม่รู้นะมา ฉีดพ่นก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ นะครับ นี่ฮะ ก็ต้นไม้ป่วยใช่ไหม นะครับก็เหมือนคนนะฮะก็ถ้าคนป่วยก็ มีเงินเท่าไหร่ก็ นะครับ เอามารักษาคนหมดนะเอารักษาเจ้าของ หมดเลยอันนี้พี่กบก็เลยเห็นว่าตัวเองก็เริ่มเห็นเลยว่า อายุไขของเราเริ่มมากขึ้นมากขึ้น พี่กบเลย คิดว่า ชีวิตเราก็มีค่ามีความหมายมาก นะก็เลย เราสังเกตดูนะพอวัยขนาดนี้แล้วเรี่ยวแรงเราเริ่มน้อยลงนะครับพี่กบจริงๆแล้วยังแข็งแรงมากนะไม่เคย ล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ สุขภาพยังดีมากนะครับเป็นคนที่ ดูแลตัวเองตลอดแล้วก็ มี เรื่องแนวคิดในการ เรื่องการออกกำลังกายก็ดีการบริโภคก็ดีนะครับ นะครับ และอะไรที่มันเป็นอบายมุขอะไรที่เป็น สิ่งที่มารบกวนร่างกายว่าบุหรี่หรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่สูบไม่อะไรนะครับเหล้ายาปาปิ้งอะไรต่างๆก็พี่กบก็ไม่เอาเพราะว่าเรารู้เลยว่า นะถ้าสุขภาพเรา ไม่ดีสุขภาพเราเจ็บป่วยแล้วครับ มันจะบั่นทอนชีวิตเราอย่างมากมายเลยนะฮะ ผมก็เลยวันนี้ก็คือพูดคุยกับเพื่อนๆนะพาดูทุเรียน คงไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆครับมันเดินไปด้วย ระบบได้อยู่แล้วนะต้นไม้ดูแลปกติเนี่ย เราใช้ ธาตุอาหารทางใบนะครับปุ๋ยทางอากาศของแอมเวย์ของนิวทริแพลนท์นะครับ พี่กบก็เลย ไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะเพราะว่ามันเป็นไปตาม ระบบนิเวศนะฮะสภาพ แวดล้อมนะที่เหมาะสมนะครับต้นไม้ก็จะมีดอกนะครับเราทำให้สภาพแวดล้อมให้เหมาะสมนะครับ ต้นไม้ก็จะเติบโตนะฮะได้ผลผลิต อยู่แล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าเราก็อย่าให้ อย่าใส่อะไรนะฮะมากเกินไปนะฮะเรียกว่าอย่าใส่เกินความจำเป็นนะครับเอาเท่าที่จำเป็นนะเพื่อนๆครับการดูแลต้นไม้เนี่ยอย่าไปใส่ปุ๋ยมากเกินไปใส่ยามากเกินไปนะพ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดยที่เราไม่รู้นะครับว่ามันไปช่วยเรื่องอะไรอย่างนี้ พี่กบคิดว่ามันก็เกินความจำเป็นบางครั้งเนี่ยมันจะ มีแต่เสียก็เสียนะครับมันต้องหลักการต้องพอดีนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็จะมีใบไหม้บ้างนะครับเพื่อนครับ เพราะมันตอนนี้นะฮะบอกว่าแดดแรงมากร้อนมากเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องเนี่ยฮะธรรมชาตินะ นี่เจ้าของเขาไม่ค่อยมีเวลานะครับเขาทำงานประจำด้วย นี่ฮะ นะครับแล้วก็ทำเองด้วยนะไม่ได้จ้างลูกน้องลูกน้อง คนงานหายากมากเลยทุกวันนี้ก็เลยต้องทำเองนะครับนี่ฮะ เนี่ยก็พาดูเขามีอยู่ประมาณน่าจะร่วมๆ80ต้น ได้ผลผลิตมา 3-4 ปีแล้วนะครับ เนี่ยฮะเขาทำโคกค่อนข้างสูงใหญ่เพื่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่ฮะ อนาคตแถวนี้เป็นแหล่งความเจริญหมดเลยเพราะโรงงานใหญ่อยู่เนี่ยอยู่ติดโรงงานใหญ่เลย นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าอยู่ตรงนี้นะไม่ถึงว่าอยู่ในสวนอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่า มีโรงงานเพื่อนๆเห็นไหม นะครับใหญ่มากนะครับเป็นโรงงานใหญ่เลยนะเพื่อน เนี่ยฮะเห็นไหม เป็นที่ติดโรงงานใหญ่มากนะเนื้อที่เป็นพันๆไร่นะครับโรงงานนะฮะ เนาะพื้นที่ระยองก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับบ้านค่ายเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลย เนี่ยดู ก็ตอนนี้ดอกมาประมาณนี้แล้วพี่กบก็พูดไปเรื่อยนะเพื่อนใครจะดูว่า นะครับ สวนลูกค้าพี่กบนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์ของ MA ออกดอกไหม นะแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวกบจะ พูดคุยกับ เจ้าของแปลงนะครับพี่ป๊อปแปลงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ฮะโอ้โหเนี่ยกล้วยก็งามมากนะครับเนี่ยโคกเขาใหญ่มากนะครับ เนี่ยเนินสูงมากนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะก็ทำแบบโอ้โหดีมากเลยนะเพื่อน เนี่ย นี่ครับ มาดีอ่ะถือว่ามาดีมากนะครับผมเห็นแล้วว่ามีสองรุ่นนะรุ่นหลังอยู่หน้าบ้าน แต่รุ่นนี้มาก่อนนะโอ้ยโคกนี้สูงประมาณเมตรกว่าๆนี่ครับ โอ้โหดูดิเพื่อนๆเดี๋ยวก็พาดูเนี่ยเขาทำโคกแบบนี้นะทุเรียน ออกดอกดีนะทำง่ายนะถ้าทำโคกแบบนี้ออกดอกง่ายนะครับ คือการกักโศกอะไรต่างๆมันง่ายนะ เนี่ยดูเหมือนกันนะครับดูนะใบเขาใช้ซอยพลัสนะฮะเดี๋ยวก็ซอยพลัสแอปซ่าแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะผสมปุ๋ยใช้เองด้วยนะครับเอาปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับปุ๋ยเคมีนะ พวกสูตรแม่ปุ๋ยนะครับ ก็เขาก็จะผสมเองกบมาบอกแนวทางการผสมแล้วนะครับแล้วประสบการณ์ทำสวนดู YouTube เอาอย่างเดียว
ครับ ก็ดู YouTube อย่างเดียวแล้วก็ปรึกษากับพี่กบนี่แหละ
ครับแล้วเห็นไอ้ตีบอกว่าตัดปลายกิ่งอะไรต่างๆได้ตัดไหม
อ๋อก็
ฟันบ้าง
ตัดแต่ลองฝังไอ้ต้นเล็กนู้น
อ๋อฝั่งนู้น อ๋อ เนี่ยดูเนี่ยพี่มันเสมอมากเลยเนี่ยมาแบบนี้
อืม
เนี่ยฮะ
อ่า
อืม
เนี่ยชุดนี้คือ มันมาแล้วไง
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาทั้งต้นเลยนะ
อ่าใช่ชุดนี้ก็โอเคแล้ว
เห็นบอกว่าตีดอกทิ้ง รุ่นต้นไหนรุ่นแรกตี
รุ่นแรก รุ่นแรกที่มาไปปลายอยู่ไปปลายกิ่งก็เลยตีทิ้งไป
หมายถึงว่าอยู่บนยอดนู่นใช่ไหมฮะ
มันอยู่อะเหมือนบางมันอันก็ยังไม่ได้ออกมันอยู่ริมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ตีไปแต่ตีหมดเลยมีบางส่วนที่ยังไม่ตีออก
ครับครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไปอยู่ข้างบนนะสุดท้ายไปกินอาหารเปล่าๆอืม
อ่าใช่ครับ มันเป็นรุ่นนั้นแล้วก็รุ่นนี้จริงมันได้กำลังบานอยู่ไอ้รุ่นที่เตียกไป
อ๋อ
แต่มันมีไม่เยอะไง
เออพี่
5% มั้ง ต้นนึงมีไม่กี่กิ่ง
เอ่อ ด้านนี้ด้านบนเนี่ยพี่โฉบแบบทั้งต้นไหมหรือว่าโฉบสารแบบครึ่งต้น
ผมโชชมเลย
อ๋อหมดเลย
หมดเลยผมชมเลย
ครับเดี๋ยวปีหน้าลองเอาครึ่งต้นนะพี่เนาะอืม
เดี๋ยวใหม่ เนี่ยมันเริ่มแตกไม่อ่อน
เออเริ่มมาแล้ว
เริ่มแตกไม่อ่อน
ใช่ก็แคลเซียมโบรอนกับตัว48 18 AG ใส่ได้เลยอืม
อืม
ครับ
อันนี้ก็
อืมเดี๋ยวดู ผมเดินดูแล้วฮะเสมอ
อืม
ทุกต้นเลยที่ฝั่งนู้น วันนี้อันนี้ก้านยาวก้านยาวมาไหมฮะพี่
กันยาวก็มีมาแต่มา
อ๋อ
ปลายไม่ค่อยเยอะอะไร
ก้านยาว ใช่
มันยังไม่หมดมั้ย
อันนี้หมอนทองเนาะ
หมอนทอง
โอ้โหหมอนทองดู อืม ฉีดฮอร์โมน ปุ๋ยนะแล้วกันของนิวทริแพลนมันเป็นปุ๋ยหมดเลยไม่ว่าจะเป็น48 AG ก็เป็นธาตุรองเสริม
ครับแล้วก็ซิงค์
ซิงค์อ๋อซิงค์ใส่ไปด้วย
ใส่ด้วย
แล้วก็แคลเซียมโบรอน
ซิงค์ แคลเซียมโบรอน
ครับ ฉีดไป
ก็ตามนั้นเลย
ล่าสุดเมื่อวานปะ
เมื่อวานฉีดเมื่อวาน
อ๋อ
กับวันนี้บางฉีดทีละครึ่ง
อ๋อ ปกติใช้น้ำกี่ลิตรนะฮะอะไรฉีด
ก็ ถัง 1,000 ลิตรอะแต่ว่ามันใช้ไม่ถึง
สอง อ๋อ อ๋อ
ก็มานัก รวมหมดอะทั้งหมดทั้งฉีดทั้งหมดอะมัน 1,000 ลิตร
อ๋อประมาณ1,000 ลิตร
ทั้งหมดทั้งสวนนะฉีดทั้งสวนแต่
พัน พี่ใช้อัตราเท่าไหร่ถ้า1,000 ลิตรใช้ตัว48อัตราเท่าไหร่ครับ
สี่
หรือ
สี่แปดก็แค
แต่
่อะไร ถ้าตี200ก็60
อ๋อ
ก็คือใช้มา300แต่ตอนช่วงนี้มันเหลือลดมาครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
บางทีก็เหลืออะไร30ต่อ200
โอ้
ก็ลดมาอีก
ก็ได้นะดีนะ
30ต่อ 200ตอนนี้ที่ฉีดเนี่ยเพราะว่าแดดมันเงี้ยก็เลยลดมา
ถ้าอย่างนั้นนะ 30ซีซีต่อ200นะ 48นะ
ต่อ2 ลิตร อ่านี่ก็ใช้กันหมดเลยเนี่ยที่เราตัวเลย
ก็คือ ทุกตัว ไม่ว่าจะซิงก์ก็30เหมือนกัน
ครับ
AG ก็30
อ่าใช่
แคลเซียมบอรอนก็30ซีซีต่อน้ำ200
ใช่
ลิตรรวมกันไปเลย
ใช่ ครับ
แอปซ่าล่ะพี่200 ลิตร
แอปซ่าก็ตอนก็ลดมาก็กลัวใบมัน
เออ
ไม่ดีก็เหลือแค่ 20
เออต้องลดนะ อ๋อ20ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตร
โอ้โหต้อง
ลดหมดเลย
แล้วมันพี่โฉบแบบไหนพี่ฉีดพ่นแบบฝอยหรือแบบเปียก
ก็แบบโฉบๆอ่ะ
โฉบๆไป
อ่าโฉบๆ
อย่างนี้ก็ประหยัดเยอะเลยนะ
แต่ส่วนใหญ่ผม มือจะหนักไงก็เลยกลัวมันจะไม่โดนมันก็เลยอาจจะหนักนิดนึง
แล้ว กี่วัน กี่วันกี่วันครั้งหนึ่ง
ก็สับกันไปอ่ะ
ครับ
ช่วงหลังนี่มัวแต่ดูดอกเลยไม่ได้ฉีดมันก็เลย
ห่างไปกี่วันแล้ว
ห่างไปประมาณเกือบ20 วันแล้วนะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันพี่กบก็มัวแต่เดินดูสวน
อ่า มัวแต่เอาดอกเอาดอกก็ดูไปมาเอาดอกร่วงๆแล้ว
ใช่ ครับมันมีร่วงแบบไหนบ้างที่ว่ามันมีร่วงมี
เลยรีบรีบใส่ จากเป็นก้อนเดี๋ยวมันก็ไหม้เนาะ
อ๋อแบบ
ไหม้แล้วมันจะยืดอ่ะมันจะยืด
อ๋อหมายความว่ามันมีสลัดบ้าง
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหม้มันจะยืด
มันจะยืด
มันก็เลยยืดตัวผมก็เลย
อ๋อ อ๋อนี่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยก็เลยแปลกใจตอนแรกแปลกใจว่ามันนั่นอ๋อมันยืด
เออ มันยืดตัวแล้วมันคัดตัวเองแหละ
มันก็ไหม้ใช่ไหมครับตัวเอง
มันคัดตัวเองอะครับ
ก็เลยไม่ไว้ใจก็เลยให้น้ำ2 วัน3 วันติดเลยเนี่ย
อืม
น้ำไปก่อน
อ๋อเอาน้ำ
ดันให้มันเต็มก่อน
ตอนนี้น้ำก็จำเป็นเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ผมดั
เออตอนนี้น้ำจำเป็นไม่ต้อง
นน้ำ3 วันละ2 ชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็2
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
เนี่ยเมื่อวานนี้
เพราะดอกมันใช้น้ำเยอะมาก
แล้ววันนี้ก็อีก ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
นี่จะเว้นสองแล้ว
เพราะว่าทำงานประจำด้วยไงต้องวางแผนให้น้ำให้ดี
ครับ ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าที่มันร่วงเพราะอากาศด้วยหรือเปล่าอากาศเปลี่ยน
อืม อืมมันก็มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ
ความไอ อ่าความชื้นมัน drop ลงต่ำกว่า50
ใช่ใช่อากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอด
ก็เลยไม่แน่ใจเนี่ยโดยเฉพาะชะนีเนี่ย
อืม
ดูชะนีชะนีมัน
อ๋อนี้นะชะนีชะนีโอ้โห
ชะนีนี่มันมีเนี่ยมันมีมันเห็นปะ
โอ้โห เออเออเออ
มัน
ใช่ใช่นี่นี่
ใช่เนี่ย
มันกระบวนการของมันเองแหละ
อันนี้ก็นึกอยู่ว่ามันเป็นเพราะนั่นหรือว่าน้ำไม่พอหรือว่ายังไง
ครับ อ่า
ไม่มั่นใจก็เลย
ต้องสังเกตดู
ล้างเลยอัดน้ำขึ้นหมดเลย
ครับ
หรือว่ามันกำลังยืดหรือมันจะยืดไม่รู้
น้ำก็ ดูความชื้นอันนี้คือ2
น่าจะกำลังยืด
วันให้ครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออแล้วครั้งอย่างนี้พี่ใช้กี่นาทีอะ
คน จะพยายามเป็น2 วันแต่ไม่ได้
เหรอ
มันไม่ได้ก็เลยวันเว้นวัน
อ๋อวันเว้นวันกี่นาที
วันเว้นวัน วันเว้นวัน2 ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งวันเว้นวัน
ชั่วโมงครึ่งแล้วก็พยายามปรับกำลังปรับอยู่ว่ามันเหมาะที่อะไร
อืม
พอเป็น2 ชั่วโมง พอตอนแรกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเห็นเนี่ย
อืม
แดงๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไหม้อย่างเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจก็เลยดำเป็น
เออ เออ
จากชั่วโมงตอนแรกชั่วโมงมันลดมามันเลยเหี่ยวเงี้ย
อืม อ๋อ
นี่ก็เลยดำไปชั่วโมงครึ่ง
ครับ แต่ว่า
ล่าสุดตอนนี้ดำเป็น2 ชั่วโมงแล้ว
อืม
เพราะความชื้นมันขึ้น
ครับ
ไม่เห็นความชื้นขึ้นความชื้นมันตกลงมา
ความชื้น ความชื้น
มันต่ำมา50
ความชื้นต่ำใช่ไหม
แล้วก็อุณหภูมิ ก็ขึ้นด้วย
อุณหภูมิมันสูงขึ้น
ช่วงบ่าย ก็เลย ช่วงเว้นวันนะก็ลดชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แล้วก่อนนี้ก็2 ชั่วโมงเดี๋ยวล่าสุดก็คือตอนนี้2
ฮะ
ชั่วโมงแล้วก็1 ชั่วโมง
อืม
เนี่ยวันนี้ลด1 ชั่วโมง
อ๋อวันนี้เหลือ1 ชั่วโมง
ใช่
วันเว้นวัน
ตอนนี้ก็นึกอยู่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเว้นสัก2 วันดู
ครับ
ว่าตอนนี้มันอาจจะยืดมันอาจเป็นเพราะมันยืดมันยังเพียงพอแล้ว
อืม ดูเขียวดีนะ
อ่า
ยังดอกเขียวนะดอกเขียวเลยแหละนะครับ อืมดอกอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะฮะ นะครับ
มันไม่ไหม้มัน
อืม มันมีบ้าง
เราดูบางทีเรา
ครับ
ดูไม่ออกว่าเพราะมันเพียงพอแล้วมั้งหรือมันกำลังยืดก็เลยมันก็เลย
ครับ ยัง
คัดรุ่นมัน
ครับมันขั้นรุ่นมันเยอะเยอะพี่มันเยอะจัดเลยนะเดี๋ยวเราต้องไล่ตีหมดแหละเพราะว่าเราไม่ได้เอาเยอะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลเลย
หรือไล่ตีปลายไล่ตีอะไร
ใช่ ครับดูให้มันเต็มต้นเลยเนี่ยมันออกถึงปลายกิ่งเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ยมันออกอย่างเงี้ยเพื่อนดู ดอกมาเต็มต้นเลยนะดอกมาอย่างเงี้ย
ใช่
นะเต็มกิ่งเลยนะซูมตรงไหนที่ตัดเนี่ย มาหมดเลยเพื่อนอันนี้เป็นเหมือนเรา ศึกษาไปในตัวนะ โอ้เนี่ยดูนะครับ ดูให้ดอกมาเนี่ย
ครับ
ในปลายเนี่ยดูเพื่อนเนี่ยดู
นี่ต้องตีเอาอีก
เออมันดอกมาโห
มีคนด้วยเดี๋ยว
ครับ
ก็ต้อง
มันต้อง
หาเวลา
โอ้โห ดูกล้วยมัน
พอถึงจุดนึงต้องไล่ทำแล้ว
ครับ อืม ส่วนด้านหน้านู้นก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาอีกรุ่นหนึ่งก็คือแบ่งเป็นครึ่งสวน
เออ อ๋อคือเราโฉบไม่พร้อมกันเหรอ
กำลังดันน้ำมันโฉยพร้อมกันมันโฉยที่หลัง
อ๋อโฉบไม่พร้อมกัน
มันก็เลยยังไม่ให้ม้าอะไร บางอัน
พี่ป๊อปโฉบใช้สาร อัตราเท่าไหร่เนี่ย
สารผมใช้ 800
800ต่อน้ำ200 ลิตร
ใช่
อ๋อครั้งเดียวหรือสองครั้ง
อันนี้ ครั้งเดียวพอครั้งเดียวแล้วปรากฏว่ามันเริ่มแตก
อ๋อ
ก็เลยซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ซ้ำห่างกัน30
อ๋อ
วันแล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง30 วัน
ใช่เพราะนั้น
อีกครั้งใช้เท่าไหร่อีกครั้ง
อีกครั้งนึงผมใช้เท่าไหร่400
400ก็คือเท่ากับว่า 1,200
แต่มันอากาศ มาแล้วก็เลยต่ำลงหน่อย
ครับ ถ้าเราไม่โฉบเนี่ยเวลาช่วงนี้มันจังหวะนี้ก็มา
อ่าใช่มาช่วง
ครับมันมา เพราะว่าปีที่ผ่านมามัน เอาไม่ได้เนาะพูดถึงฝนมันเยอะ
ใช่อันนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว
โฉบก็ไม่ ครับ
กำลัง
เนาะอันนี้อะไรครับพี่อันนี้คือ
กำลังดู หมอนทองหมอนทองกับก้านยาว
อ๋อ ก้านยาวอ๋อก้านยาวกับหมอนทอง เนี่ย ผมเห็นว่าโคกของพี่ป๊อปทำใหญ่มากเลยอะแต่ว่าดีนะอันนี้ที่พูดถึงก็คือดีมากเลยแล้วพี่เอาดินมาจากไหนมาทำอ๋อขุดสระแล้วเอาดินไป
อืม 6 เมตร ดินจาก สระ ตอนขุดสระขยายสระแล้วก็ดินมาลง
เอาหน้าดินหรือเอา
เอาขุดนั่นแหละดินเป็นดินทราย
อ๋อสระนี้คือขุดไปก็เจอทรายไม่ใช่เจอดานอะไร
เจอทรายอย่างเดียว ก็บ้านเนี่ยดินทรายหมดเลย
อ๋อแต่ว่าให้โคกใหญ่เข้าไว้
อ่าใช่รถสิบล้อสองคันอ่ะ
โอ้โห เนี่ยโคกเที่ยว10 ล้อ2 คันเพื่อนๆนี่คือที่บ้านค่ายเนี่ยส่วนมากเขาปลูกทุเรียน ประสบความสำเร็จไหมโซนนี้
ก็มันมีคนปลูกน้อยเนาะ
อืม
มันไม่เยอะอะไร
ผมว่าแล้วก็ปีที่ผ่านๆมาเป็นไงทุเรียนของพี่ ทำตลาดยังไงฮะ
ก็มีลงเข้ามาเนาะ
อ๋อ
เข้ามารับไป
อ๋อครับปีที่แล้วได้ผลผลิตดีไหมปีที่แล้ว
ปีแล้วไม่ดีฮะ
มาอ๋อไม่ดีใช่ไหมปีที่แล้ว
ปีแล้วไม่ดี
อืม มันเป็นยังไงอะพี่ปีที่แล้วได้
เพราะว่าเรายังไม่เก่งเนาะเราก็
อ๋อ
ทำดอกทำอะไรบางทีทำไม่ค่อยถูกไงบางทีทำผิดทำถูก
ครับ แล้วอย่างปีนี้มันกับเทียบปีที่แล้วเรื่องดอกมันต่างกันมากไหมพี่ดูแล้ว
ก็ปีแล้วก็มาเต็มทั้งสวนนะ
มาเต็มทั้งสวนเหมือนกันแต่เอา
แต่ว่ามันร่วง
มันร่วง
มันร่วง
เดี๋ยวผมมา
พอมันก็เป็นผลผลิตแล้วมันก็ร่วงปัญหา
เดี๋ยวผมมาดูมาตามดูแปลงพี่ป๊อปเป็นพิเศษเลยนะทำคลิปให้เพื่อนดูตลอดเลยจนเก็บเกี่ยวเลยแล้วก็ใครติดตามก็ติดตามสวนพี่ป๊อปไปเนาะเพราะว่า บ้านค่ายเองนะชาวสวนบ้านค่ายชาวบ้านบ้านค่ายแถวนี้นะครับอาจจะ รอชิมสวนพี่ป๊อปด้วยนะครับ โอ้ แต่ว่าเห็นพี่ตัดแต่งกิ่งแล้วชอบใจมากเลยมันเหมือนกิ่งนักกล้ามที่เขาพูดคุยกันกิ่งมันอวบใหญ่ดีมาก เนี่ยในการแต่งกิ่งอย่างเงี้ยพี่ ได้แนวยังไงฮะรู้สึกว่ามันดีอะกิ่งใหญ่ดี
อ๋อ ก็คือจริงก็จะเหลือไว้จริงเหลือพยายามจะให้เหลือไม่เกิน25กิ่ง
อ๋อ
ความสูงก็6 เมตร
ครับ
จะพยายามอยู่
อืมเพราะว่าเราทำงานสูงก็ไม่ไหวเนาะ
อ่า บางทีเราไม่มีเวลาบางต้นเราก็ไม่มีเวลาเพราะเราทำงานโรงงานด้วย
ใช่ เออเนื้อกิ่งเขาใหญ่มากเพื่อนๆ
อ่า
เนี่ยกิ่งใหญ่นะครับแล้วกิ่งเขาสมบูรณ์นะ แต่งตั้งแต่กี่ปีอะฮะการแต่งกิ่งของพี่
ก็3-4 ปีก็ตาม
อ๋อ ทยอยไปเรื่อย
ครับ
โอ้โห เนี่ยอายุตอนนี้น่าจะถึง8 ปีหรือยังนะ
7 ปี8 ปีประมาณ
อ๋อ7 ปี8 ปี
7-8 ปี
<coughs> โอเคนะ
เริ่มมา
เพื่อนๆเดี๋ยวพี่กบขอ <coughs> ยุติคลิปไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะเพราะว่าพี่กบเดี๋ยวจะมาดูว่าจนผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงนะครับขอบคุณพี่มากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ